เปาเปาวลีสะใภ้พันล้านประกาศสมาชิกใหม่ของบ้านมาแล้วพร้อมตั้งชื่อ ไม่มีใครไม่รู้จักสำหรับเปาเปาวลี นักร้องลูกทุ่ง เคยเข้าประกวดร้องเพลงลูกทุ่งหลายเวทีต่อมาได้รับการคัดเลือกจากสหมงคลฟิล์ม ให้แสดงภาพยนตร์เรื่องพุ่มพวงโดยรับบทนำเป็นพุ่มพวงดวงจันทร์ และทราบกันดีว่าเปาเปาวลีเอิร์ธการกิจเจริญได้เข้าพิธีแต่งงานกับทายาทป่ากิ๊ก เกียรติกิจเจริญไปเมื่อวันที่ 2 พฤศจิกายน ปี 2562 ถลังคบหาดูใจกันมานานกว่า 8 ปี ต้องบอกว่าล่าสุด เปาเปาวลีสะใภ้พันล้านนั้นก็ได้ประกาศมีสมาชิกใหม่ของบ้าน พร้อมตั้งชื่อสุดไพเราะ โดยเธอนั้นได้โพสต์แกะและระบุข้อความว่าสมาชิกใหม่ของบ้านทองคำ แหวนเพชรแหวนพลอยแม้อะเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเปาวลีเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเอิร์ธเปาแฟมิลี่